วันนี้จะพามาเป่าเสียงนกเขาครับ เราประกบมือสองข้างครับ ก็กำลงมาครับ อย่าให้มันมีรอยรั่วครับ แบบนี้ครับ เสียงแหลมไปครับ ขยับนะครับ เสียงเร่งเสียงแหลมอยู่ ครับนี่แหละครับ จะปรับให้มันเป็นเสียงแหลมเสียงทุ้มก็ได้ครับ นกเขาอยู่ข้างหลังครับ นกเขามันมานั่งฟังผมเป่าครับสองตัวครับ แต่ก่อนไม่มีนะบินมา <laughs> ตอนผมเริ่มเป่าตั้งแต่เช้าๆก็เลยมาอัดคลิป มาตอนแรกมาเยอะครับ ตอนผมเป่าใหม่ๆ มาตั้ง5-6 ตัวครับ